น้อมกราบสาธุ คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย กราบนมัสการท่านหลวงพ่อปัญญา นันทภิกขุ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน จากปาฐกถาธรรมของหลวงพ่อปัญญา นันทภิกขุ เรื่องทำอย่างไรให้ใจเป็นสุข เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ข้าพเจ้าฟังแล้ว เป็นคำสอนธรรมที่วิเศษจริงๆเจ้าค่ะ ช่วยช่วยให้มีสติเตือนใจตน ยังเป็นคำสอนที่ง่ายต่อการเข้าใจ และสามารถ นำไปปฏิบัติได้อย่างแท้จริง และได้ให้ข้อคิดที่เพิ่มเติมเสริมสติปัญญา หรือกำลังใจให้ตนเองได้มากยิ่งขึ้น จึงกราบนมัสการ ขออนุญาตนำธรรมะบทนี้ มาเรียบเรียงย่อให้สั้นเข้า เพื่อสะดวกนำมาลงคลิป เผยแพร่แก่ผู้สนใจได้รับฟังและรับชมกันต่อไปเจ้าค่ะ ปาฐกถาธรรม เรื่อง ทำอย่างไรให้ใจเป็นสุข หลวงพ่อท่านได้เทศสอนไว้ว่า จิตใจของเรานั้นสำคัญ ถ้าคนเราขาดกำลังใจ จิตใจก็จะมีแต่เสีย แต่ถ้าไม่ขาดกำลังก็มีกำลังใจสู้กับอะไรได้ ตามปกติ คนเรามักมีความเผลอ หรือประมาทเรื่องอะไรต่างๆ ที่เราใช้ชีวิตประจำวัน เพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียว ต้องเกี่ยวข้องกับผู้อื่นด้วย สิ่งที่เราเกี่ยวข้องด้วย อาจทำอะไรให้เราไม่พอใจก็ได้ หากเราอบรมจิตใจทางธรรมะไม่พอเพียง ก็จะมีอารมณ์ไม่พอใจ กับตัวเราเองและผู้ที่มาเกี่ยวข้องด้วย ภาษาธรรมะคือเกิดกิเลสขึ้นในใจของเรา ทำให้จิตใจไม่สงบสุข พลอยให้ร่างกายไม่มีความสุขไปด้วย เมื่อใจเป็นอย่างไร ก็จะพลอยให้เกิดปฏิกิริยาขึ้นกับสมองและร่างกายเป็นแบบนั้นไปด้วย ถ้าเป็นบ่อยๆ ก็ไม่ค่อยดีนัก สุขภาพกายและจิตก็จะเสื่อม จึงเป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวัง โดยเราต้องมีกำลังใจที่จะต้องต่อสู้กับปัญหาต่างๆ ที่มารบกวนจิตใจนั้นให้ได้ เหมือนเอาไม้ไปกวนน้ำที่ขังไว้ น้ำเมื่อถูกกวนตะกอนข้างล่างก็จะขุ่นขึ้น เช่นเดียวกับสภาพจิตใจของเรา หากมีสิ่งใดมารบกวนจิตใจ จิตใจก็จะขุ่นมัว แต่ถ้าไม่มีสิ่งใดมารบกวน มากระทบตาหูจมูก ลิ้นกายใจ ก็ย่อมทำให้จิตใจนั้นเกิดความสงบได้ พระพุทธองค์กล่าวว่า นัตถิสันติปรังสุขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ความสุขจากความสงบนั้น เป็นความสุขที่แท้จริง ส่วนความสุขอื่นๆที่เกิดขึ้น โดยอาศัยเครื่องล่อเครื่องปรุงใจ ปรุงแต่งเป็นความสุขไม่แท้ หลวงพ่อได้เปรียบเทียบกับอาหารที่ปรุงแต่ง กับอาหารรสชาติ ธรรมชาติไม่ได้ปรุงแต่ง อาหารไม่ปรุงแต่งรสชาติอาจไม่อร่อย แต่มีประโยชน์ต่อร่างกายกว่าอาหารรสปรุงแต่งด้วย มีเศรษฐีผู้หนึ่ง จ้างสินแสมาสอนความรู้ให้ลูก แต่สินแสผู้นั้นเป็นคนจู้จี้จุกจิกเรื่องอาหาร พอนำอาหารมาให้รับประทาน ก็ไม่ค่อยพอใจในรสชาติอาหารนั้นทุกครั้ง เศรษฐีจึงแก้ด้วยให้หิวมากๆ จึงนำอาหารมาให้รับประทาน สินแสผู้นั้นหิวข้าว จึงรีบรับประทานอาหารนั้นจนอิ่มแปร่ แม้จะเอาอาหารปรุงแต่งรสเลิศมาให้ภายหลัง สินแสก็ทานไม่ได้แล้ว จะเห็นว่า อาหารอร่อยได้ที่ลิ้นเท่านั้น แม้อาหารรสธรรมชาติไม่ปรุงแต่ง อาจไม่อร่อย แต่ก็สามารถรับประทานได้เช่นกัน ยังทำให้ร่างกายมีสุขภาพดีกว่าอาหารรสปรุงแต่ง ที่ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมาภายหลังได้อีกด้วย แม้การได้รับประทานอาหารที่อร่อย ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง และความสุขก็อยู่ที่ความพอใจ แต่ความสุขก็ควรอยู่ที่ความพอดีด้วยเช่นกัน สิ่งใดก็ตาม ถ้ามีมากเกินไป หรือน้อยเกินไป ก็ทำให้เป็นทุกข์ได้ ความสุขของจิตใจ ต้องรู้จักหาเหตุผลเป็นเรื่องสำคัญ เราจะต้องอบรมฝึกฝนตนเอง ให้รู้เท่าทันกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา โดยเฉพาะ เรื่องทำให้กลุ้มใจหรือเป็นทุกข์ ต้องมองในส่วนที่ดีให้ได้ จะได้ไม่ทุกข์ พยายามเข้าใจกับสิ่งนั้นๆ ทุกสิ่งต้องติดขัดบ้าง ให้รู้จักเปลี่ยนแนวคิด มองให้หลายมุมมอง หาเหตุผลให้ได้ เพื่อให้คลายความทุกข์ มองแง่อื่นบ้างที่ทำให้สบายใจ มองในแง่ดีที่ให้ประโยชน์ ดีกว่ามองในสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ จะทำให้เดือดร้อนได้ เช่น เขากำลังร้อน อย่าไปทำเรื่องร้อนให้แก่เขา เขากำลังยุ่ง อย่าไปทำเรื่องยุ่งให้แก่เขา ให้รู้จักพูดให้กำลังใจคน คำพูดจึงเป็นสิ่งสำคัญ แม้จะใจร้อน แต่ก็ต้องทำใจเย็นเป็น อะไรเกิดขึ้นนึกด้านดีไว้ก่อน มองแง่ดีไว้จะได้สบายใจ หลวงพ่อยกตัวอย่าง มีท่านหนึ่งถูกทำร้าย เพราะไปจู้จี้ตำหนิด่าว่าด้วยถ้อยคำไม่น่าฟัง กับงานที่ช่างเขากำลังทำอยู่ ช่างถือค้อนอยู่ในมือโมโห จึงใช้ค้อนทำร้ายจนสลบ หลวงพ่อกล่าวว่า พระพุทธเจ้ายังห้ามเทศให้คนที่กำลังถือสิ่งที่จะทำให้เกิดอันตราย เช่นอาวุธ มีดปืนของแหลมคม หรืออื่นใด จะเทศต้องเทศให้ผู้นั้นมีอารมณ์เย็นลงก่อน หรือให้วางอาวุธไว้ก่อน จะได้ไม่เกิดอันตรายแก่ผู้เทศนั้นได้ แม้ร่างกายเราก็เหมือนกัน หากมีการเจ็บป่วยไข้ ร่างกายป่วย จิตใจอย่าให้ป่วยด้วย คิดแต่เรื่องดีไว้บ้าง เช่น เจ็บตรงไหน ให้คิดว่ายังดีเจ็บที่เดียว ส่วนอื่นยังไม่เจ็บ ให้มองคนอื่นที่เจ็บมากกว่าเรา เอามาเปรียบเทียบกัน จะทำให้เรามีกำลังใจดีขึ้น สติปัญญาที่คิดได้ จะทำให้ปลงได้ ถ้าไม่มีปัญญาจะคิดวางไม่ได้ หากรู้จักธรรมะคำสอน ก็จะมองเห็นสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นเรื่องธรรมดาไป ให้รู้จักปลงได้ และผู้มีธรรมะในใจ ธรรมะจะช่วยได้ในยามคับขัน ทำให้ชีวิตมีความสุขตามฐานะแห่งตน น้อมกราบสาธุในพระธรรมคำสอนเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ